ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ จะมาแนะแนวทางนะคะ ในการตอบคำถามนะคะ วิชาสังคมศึกษานะคะ ก็ตามใบงานเลยนะคะใบงานวิชาสังคมของเรานะคะ วันนี้นะคะ เราจะพูดถึงประชาธิปไตยในครอบครัวและโรงเรียนนะคะตามใบงานนี้นะคะก็ให้นะคะเด็กๆนะคะ ระบายสีข้อความนะคะ ที่ถูกต้องนะคะ ตามข้อความนะคะเดี๋ยวเราจะอ่านไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังก่อนก็ได้นะโอเคนะคะ ในข้อที่1นะคะ โจทย์บอกว่าถ้าในวันหยุดนะคะ พ่อแม่และพี่ต้องการไปสวนสัตว์นะคะ แต่นักเรียนต้องการไปสวนสนุกนะคะ นักเรียนควรทำอย่างไรนะคะ มีตัวเลือกให้เลือก2ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่1คือ หยุดอยู่บ้านคนเดียวนะคะ กับตัวเลือกที่2นะคะ ก็คือ ไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว นักเรียนถ้าครอบครัวของเราเนี่ยจะไปสวนสัตว์นักเรียนจะทำอย่างไร อยู่บ้านคนเดียวไหมคะ ไม่ไปกับครอบครัวหรือว่าข้อที่2ไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัวดีเอ่ย โอเคนะคะ ถูกต้องค่ะนักเรียนเราก็ควรที่จะไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ พร้อมกับครอบครัวของเรานะคะ เก่งมากค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้สีนะคะ ตีกรอบนะคะ หรือระบายสีลงไปเลยก็ได้นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะในข้อที่2นะคะ โจทย์บอกว่าโรงเรียนที่เป็นประชาธิปไตยมีลักษณะอย่างไรนะคะประชาธิปไตยคืออะไรเนาะนะคะ ตัวเลือกที่1นะคะ มีการเลือกตั้งประธานนักเรียน โดยการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะ ถ้าไม่ติดโควิดนะคะ นักเรียนก็น่าจะได้เลือกตั้งประธานนักเรียนนะคะแต่ที่ผ่านมาคุณครูนะคะ เชื่อว่านักเรียนก็ต้องผ่านตรงนี้มานะคะ หรือจะเป็นข้อที่2นะคะ มีการเลือกประธานนักเรียน โดยการตัดสินใจของครูนะคะในข้อนี้ประชาธิปไตยในโรงเรียนของเรานะคะก็จะเป็นตามข้อไหนนะคะ ข้อที่1นะคะ เลือกโดยการให้นักเรียนนะคะ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง หรือข้อที่2นะคะ ให้คุณครูเป็นคนตัดสินใจนะคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนก็ต้อง ระบายสีในส่วนของ ตัวเลือกที่1นะคะ คือ ให้นักเรียนนะคะ ลงเสียงคะแนนเลือกตั้งเองนะคะ ว่ารักพี่คนไหนชอบทีมไหนนะคะ เก่งมากค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เราใช้หลักประชาธิปไตยในโรงเรียนเพื่ออะไรนะคะ นักเรียนเห็นโจทย์แล้วนะคะ มาดูตัวเลือกกันเลยค่ะ ตัวเลือกที่1นะคะ ไม่ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือว่าข้อที่2ลดความขัดแย้งในโรงเรียนนะคะ เก่งมาก มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราใช้หลักประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเพื่ออะไร 1. ไม่ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นนะคะ ในกรณีที่มีความเห็นแตกต่างใช่ไหมเอ่ย หรือว่า 2 นะคะ ลดความขัดแย้งในโรงเรียนนะคะ ตอบข้อไหนดีนะ เก่งมากค่ะนะคะ เราใช้หลักประชาธิปไตยนะคะ ก็เพื่อลดความขัดแย้งในโรงเรียน ถูกต้องค่ะ หลักประชาธิปไตยนะคะ ทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเห็นแตกต่างหรือเห็นเหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ เราต้องยอมรับในเสียงส่วนใหญ่นะคะ เสียงข้างมากเป็นสำคัญนะคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้ววันจันทร์มาพบกันใหม่ค่ะ